Talk Together.
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งอาจจะทำให้เกิดภัยแล้งในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยได้ แต่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นองค์กรหนึ่งที่คอยดูแลเรื่องนี้ร่วมกับรัฐบาล และรับนโยบายต่างๆ มาตรการต่างๆ มาดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะคะ วันนี้เรามีโอกาสดีได้พูดคุยกับคุณสุรสีห์ กิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติวันนี้อยู่กับเราพูดคุยเรื่องนี้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดคุยถึงปรากฏการณ์เอลนีโญก่อนเลยนะคะ
ครับผม
หลายคนเนี่ยเป็นห่วง เพราะบอกว่าพอเอลนีโญเข้ามาและปีนี้ดูเหมือนจะรุนแรงกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับผม
ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี 67 ตอนนี้สถานการณ์น้ำต้นทุนของประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง มีพื้นที่ไหนที่ท่านเลขารู้สึกว่ามันน่าเป็นห่วงเสี่ยงภัยแล้งบ้างคะ
อือฮึ ครับ ก็ในเรื่องของสถานการณ์เอลนีโญก่อนนะครับ เราก็เริ่มเผชิญเนี่ยเข้าสู่สถานการณ์สภาวะเอลนีโญเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นเอลนีโญแบบอ่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์เนี่ยสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยจะรุนแรงขึ้นปลายปีนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือในช่วงของฤดูแล้งของเราพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นสถานการณ์เอลนีโญที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ข้อมูลณตอนนี้เนี่ยทางสถาบันโนอาของ ประเทศอเมริกานะครับก็ประเมินในเรื่องของโอกาสความน่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเกิดภาวะเอลนีโญตรงนี้เนี่ยจนถึงเดือนมิถุนายน
ค่ะ
2567 ข้อมูลออกมาถึงแค่เดือนมิถุนายน
ค่ะ
2567 ไม่ใช่หมายความว่าเอลนีโญเราจะลากยาวไปถึงแค่เดือนมิถุนายน 2567 คือมีแนวโน้มลดลงตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการที่จะเกิดเอลนีโญเนี่ยนะครับในปลายปีนี้ก็คือขึ้นไปถึง 100% เลย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ไป
ค่ะ
โดยใน เดือนตอนนี้ที่เวลาวิเคราะห์ข้อมูลนี้3เดือนครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนเนี่ยก็เป็นโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
60% เพราะฉะนั้นเทียบกันแล้วก็คือมีแนวโน้มที่ลดลง
อืม ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของสถานการณ์เอลนีโญของบ้านเราที่เราเผชิญในปีนี้เนี่ยก็ส่งผลครับในเรื่องของปริมาณฝนเนี่ยลดลง ตั้งถ้านับตั้งแต่1มกราคมจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลปริมาณฝนสะสมเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยหรือค่าปกตินะครับอยู่ประมาณ
อ๋อ
14% ภาพรวมของทั้งประเทศนะครับแต่ถ้ามาดูเฉพาะในช่วงฤดูฝนอย่างเดียวเนี่ยก็จะน้อยกว่าค่าปกติเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
5% เพราะฉะนั้นก็ถือว่าฝนก็ยังในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ายังดีในระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าน้อยนะครับแต่ก็ดีใน
อืม ค่ะ
ในระดับหนึ่งในสภาวะที่หลาย ๆ ประเทศที่เจอกับ
เอลนีโญ
ปัญหาเอลนีโญตรงนี้เนี่ยปริมาณฝนเขาก็น้อยมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ย
อืม
แต่อย่างไรก็ตามณขณะนี้เนี่ยบางท่านจะเห็นภาพในลักษณะที่บางพื้นที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันในลักษณะแบบนี้
ค่ะค่ะ
มันก็เกิดในเรื่องของ ร่องมรสุมเนี่ยมาพาดผ่าน ในบ้านเรายังถือว่ายังมีร่องมรสุมพาดผ่านค่อนข้าง บ่อยพอสมควรนะครับตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
ร่องมรสุมเหล่านี้เนี่ยพาดผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นฤดูฝนเนี่ยจะพัดมาจากทางอันดามันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ ค่ะ
ก็นำความชื้นมาหอบฝนมา ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ก็จะทำให้ฝนตกบริเวณแถบบริเวณร่องมรสุมบริเวณใกล้เคียงกับร่องมรสุมตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่อนข้างที่จะตกเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เห็นภาพทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฝนมาก แล้วก็ทำให้หลายพื้นที่ที่เกิดน้ำในเรื่องของ ล้นตลิ่งในลักษณะแบบนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในหลาย ๆ เขื่อนปีนี้เนี่ยจะเห็นนะครับณเวลานี้เนี่ยปริมาณ
อืม
น้ำสะสมในเขื่อนน้อย
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาที่มี 4 เขื่อนหลักนะครับที่จะดูแลในตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อย และเขื่อนป่าสัก
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปริมาณน้ำน้อยทั้งสิ้นเลย
โอ
นะครับ
้
เพราะฉะนั้น แต่ในบางเขื่อนเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำค่อนข้างมาก ภาคตะวันออก ก็ยังมีนะครับ อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำคลองสียัดเนี่ยมีปริมาณน้ำน้อย
ค่ะ ค่ะ
ที่ภาคตะวันตกก็มีบางพื้นที่ เช่น อ่างเก็บน้ำเขื่อนปราณบุรี แก่งกระจานพวกนี้ก็จะถือว่าปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยนะครับ
คือถ้าดูภาพรวมของเขื่อนแล้วก็ปริมาณน้ำเก็บสะสมในเขื่อนถ้าทั้งประเทศเนี่ยถือว่าน้อยไหมคะ
ครับ ถ้าทั้งประเทศก็ถือว่าอยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับปีแล้วซึ่งเป็นกรณีสถานการณ์ลานิญาถือว่าฝนเยอะ
อืม
ถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยเราคาดการณ์ว่า
ค่ะ
1 พฤศจิกายน 2566 ปีนี้ ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยที่เราจะเอามาใช้การได้เนี่ยจะน้อยลงไปกว่าปีแล้วประมาณ 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
ถ้าอย่างนั้นพื้นที่ไหนที่คิดว่าเสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะ
พื้นที่ที่ มีความเห็นนะครับในมุมของผมเองเนี่ยก็คือในลุ่มเจ้าพระยาถือว่า4เขื่อนหลักเนี่ยมีปริมาณน้ำน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ในพื้นที่เจ้าพระยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่เพาะปลูกในเรื่องของการทำนา
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรในฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำนาปรังมีโอกาสน้อยมากในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาครับ
น้อย อืม ถ้าอย่างนั้นเรามีมาตรการในการรับมือและให้เกษตรกรได้มีน้ำใช้พอเพียงในการทำเกษตรกรรมหรือว่าประชาชนทั่วไปมีน้ำใช้พอในการอุปโภคบริโภคได้ยังไงอะคะ
ก็มีมาตรการที่รองรับนะครับตั้งแต่ในช่วงฤดูฝนละทั้ง
ค่ะ
12 มาตรการรองรับมือฤดูฝนแล้วเราก็เพิ่มเติมอีก 3 มาตรการที่จะรองรับสถานการณ์เอลนีโญด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตาม การจัดลำดับความสำคัญของคณะกรรมการลุ่มน้ำการรณรงค์ในเรื่องของการทุกภาคส่วนต้องร่วมกันประหยัดน้ำ
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการที่จะให้งดในเรื่องของการทำนาปีต่อเนื่องเพื่อสงวนน้ำเอาไว้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีมาตรการรองรับมือฤดูแล้งตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับลำดับแรกเลยคือน้ำอุปโภคบริโภคเราต้องไม่ขาด
อืม
ลำดับที่2ก็คือน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศเราต้องไม่ขาดนะครับในเรื่องของน้ำภาคอุตสาหกรรมน้ำเพื่อไม้ผลไม้ยืนต้นอะไรตรงนี้เราก็ต้องดูแลด้วยนะครับในส่วนของที่จะเป็นในเรื่องของการทำนาหรือภาคการเกษตรอื่นๆที่เป็นพืชล้มลุกในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยปริมาณน้ำต้นทุนเราเป็นอย่างไรแต่เราไม่ได้มองแค่ในฤดูแล้งปีนี้อย่างเดียวนะครับเราจะต้องมองไปถึงในฤดูฝนปีหน้าด้วยเพราะว่าแนวโน้มที่จะมีสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยมันยังลากยาวเข้าไปในปีหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม อา ค่ะ อย่างที่ท่านบอกว่าจะยาวไปถึงมิถุนายนปี67 ซึ่งมันอยู่ในช่วงที่เรา
ใช่ครับ ที่ ถูกครับ ก็ในฤดูฝนของปีหน้าถูกครับก็ตรงนี้เนี่ย
สามารถดูไว้ก่อน แต่มันอาจจะยาวไปอีก
ใช่ครับเพราะนั้นเราก็จะต้องมาประเมินตรงนี้เนี่ยโอกาสที่ฝนจะมาล่าหรือกรณีที่ในฤดูฝนปีหน้าเนี่ยที่จะมีปริมาณฝนน้อยเหมือนปีนี้ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาบริหารจัดการน้ำที่เราจะมีอยู่ณวันที่1พฤศจิกายน2566ตรงนี้ด้วย
เราสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนยังไงบ้างคะว่าน้ำเราจะเพียงพอใช้ไปจนถึงปี 67เอาสักมิถุนา67ก็พอค่ะ
ครับ ก็ในส่วนนี้นะครับจากการที่เรามีมาตรการออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมกันบริหารจัดการน้ำตรงนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วเราก็ประเมินสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถือว่าเราบริหารความเสี่ยงอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะประสบผลสำเร็จตรงนี้เนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเกษตรกรก็ต้องเข้าใจในเรื่องของมาตรการที่เราออกไปตรงนี้ถ้าร่วมมือกันเต็มที่เนี่ยก็เกิดความมั่นใจครับว่าประเทศไทยเนี่ยต้องรอดพ้นวิกฤตในเรื่องของเอลนีโญไปได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะก็เรียกได้ว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยดูแลเรื่องน้ำกินน้ำใช้ของประชาชนมาโดยตลอดให้ครบทุกภาคส่วนไม่ใช่แค่การเกษตรกรรมการอุปโภคบริโภคภาคอุตสาหกรรมรวมถึงการรักษาระบบนิเวศที่ท่านบอกว่า
ครับผม
สำคัญมากๆนะคะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าจะเข้าสู่วันสถาปนาครบรอบ6ปี
ครับผม
ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติด้วยอยากจะให้ท่านฝากถึงความสำคัญขององค์กรนี้กับประชาชนหน่อยค่ะ
ครับในวันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ครบรอบในเรื่องของวันสถาปนาครบรอบ 6 ปีนะครับตรงนี้เนี่ยใน 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดำเนินการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในหน้าที่ของเราก็คือในเรื่องของภาพการบูรณาการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำทุกภาคส่วนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 25 ตุลาคม 2566 เนี่ยเราก็จะมีพิธีการทำบุญตามประเพณีนะครับในช่วงเช้า แล้วก็จะมีเวทีเสวนาในเรื่องของฝ่าวิกฤตในเรื่องของปัญหาสถานการณ์เอลนีโญในปีนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นในการที่จะรณรงค์ในเรื่องของการร่วมกันในเรื่องของการประหยัดน้ำก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการที่จะสมัครประกวดนะครับในเรื่องของคลิปวิดีโอสั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ TikTok นะครับในหัวข้อในเรื่องของการรณรงค์การประหยัดน้ำนะครับสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนถึงวันที่ 10 ตุลาคมครับโดยที่เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือในเพจ Facebook ของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของทุกๆคนเรามีองค์กรอย่างสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติช่วยดูแลแล้วประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยดูแลกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับท่านสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ